แต่กรรมฉันทำได้เพียงเท่านี้ เมื่อบุญฉันมีแค่คำว่าเจ็บ เก็บไว้ คน
ทั้งหมดเคารพผู้กำกับ การสถานีตำรวจภูธรวัดโบสถ์แถวตรง
ครับสวัสดีครับ
ผม พันตำรวจโทวัชรพลเกตคงรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรวัดโบสถ์ครับ
ยังไงเสมอ โอเคไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวก็ค่อยประชุมกันดู เป็นการทางการอีกที ก็วันนี้มา แบบไม่เป็นทางการนะครับเพราะว่า ผู้บังคับบัญชาก็กำหนดมาว่าให้ เดินทางตั้งแต่ วันที่5เมื่อวานนี้เป็นต้นไป แล้วผมดูแล้วว่าช่วงนี้มันจะมีงานสำคัญก็คือสงกรานต์ ถ้ามาช้าอาทิตย์หน้ามันก็จะต้อง มา ดูรายละเอียดอีกกลัวจะไม่ทัน ก็เลย รีบมาก็ประสานกับ รองเสมอกับพวกเราหลายๆคนกับ รองผู้กำกับ นะครับทั้งสองท่าน ก็วันนี้ ก็บอกแล้วว่าจะไม่มีพิธีรีตองอะไรมาก หลังจากวันเปิดทางการแล้วก็คงจะนัดประชุมกันอีกที นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านที่มา ร่วมต้อนรับ แล้วก็ มีหลายๆท่านที่เคยร่วมงานกัน ผมเองก็ทำงาน มาหลายที่แล้วเป็นผู้กำกับมาก็โรงพักนี้โรงพักที่6ก็คิดว่ามีงานอะไรเราก็ ค่อยประชุมปรึกษากัน พัฒนาแก้ไขทุกๆด้านครับปัญหาต่างๆแก้ได้หมดนะผมเชื่อว่าอย่างนั้น ก็ หลังจากนี้ก็ เชิญตามอัธยาศัยนะครับขอบคุณมากครับ
งดต้อง เจนนั้น
มาอ้อมา อ้าว เอาอันนี้ไว้ท้อง อ้อมาท้องก่อน อ้อของจริง ไว้สารก่อน
ได้แต่ยังรักอยู่ แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ ทำหน้าดูที่ตาเลิกกัน แท้จริงเธอจากด้วยใจไม่มีรักไม่สำคัญ แล้วมาแกล้งทำโศกสัน อะไรฉันเสียจริงจริงเออ น้ำตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจยิ้มเพลง ร้องไปกับเรียเธอ ได้ มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา บน เธอยังซื้อน้ำตา ฉันน่ามันใจ อยากเอาเธอไป จำหน่ายทิ้งนา ส่งโรงผลิตสินค้า
ให้ใครตือ จำไว้แฟนคือช่างเชื่อมคนจน เชื่อมอะไรที่เชื่อมได้ ทั้งหมด แต่เชื่อมคนใจของ ไม่เคยว่าเพราะคิดถึงเธอทุกเวลา อากาศก็ร้อนหนักหนา ควันเชื่อมเข้าตา น้ำตาไหล โอ้ปานชะนี้ น้องของพี่อยู่อ้อมแขนใคร